ชื่อมดค่ะหลวงตา วันนี้มากราบหลวงตาเป็นครั้งที่3อะค่ะ มันเข้าใจในสิ่งที่หลวงตาสอนนะคะว่ามันเข้าใจประมาณว่า คือถ้า คือมันมีสังขารกายสังขารจิตใช่ไหมคะหลวงตา กายมันก็ทำงานของมันจิตมันก็ทำงานของมันนะคะแล้วมันเข้าใจว่า ถ้าเมื่อใดที่เราหลงอะค่ะเอามันมาเป็นเรามันก็ทุกข์เมื่อนั้น แล้วพอถ้าเกิดว่ามันมีสติอะค่ะมันก็จะไม่ทุกข์กับสังขารนั้นๆนะคะหลวงตา เราจะมาเรียนถามหลวงตาว่า มันยังมีอะไรที่มัน หลงผิดอยู่ไหมคะหลวงตา
ก็ต้องมีสติปัญญาที่จะสำรวจนะทุกขณะปัจจุบันว่า มันยังไปยึดอะไรอีกจะไปเอาอะไรจะไปยึดอะไรจะไปอยากได้อะไร สังเกตดูจิตใจของตัวเองในทุกขณะปัจจุบัน ถ้ามันยังจะไปเอาอะไรไม่จะไปเอาสุขเอาสงบเอาว่างอะไรก็ตามก็ต้องปล่อยวางลง สังเกตได้ออกว่าจะปฏิบัติเพื่อจะไปเอาอะไรหรือเปล่า
บางทีมันเห็นแล้วมันก็เกิดความสงสัยมันก็เห็นว่าสงสัยมันก็เป็นสังขารนะคะหลวงตาแล้วก็ เอาคำสอนของหลวงตาค่ะที่บอกว่าให้สังเกตว่า ถ้าเราตายในณเวลาเนี้ยค่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะตายไปด้วยหรือเปล่าอะค่ะ บางทีมันก็เห็นว่ามันไม่ตายบางทีมันก็เห็นว่ามันตายอะค่ะเจ้าค่ะหลวงตา
แล้วก็ปล่อยวางมันก็คือว่า อะไรก็ตามถ้าเราตายเป็นซากศพหน้าเปื่อยแล้วไอ้พฤติกรรมทางจิตหรือกิริยาการของจิต ในขณะปัจจุบันเช่นเพ่งจ้องเน้นกดข่มบังคับพยายามดิ้นรนค้นหาตึกตองวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย พยายามอะไรพยายามสารพัดเนี่ย คนที่มันตายนอนตายเป็นซากศพมันทำได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้ามันทำไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าเราไปหลงไปทำอย่างนั้นมันก็จะไปหลงปรุงแต่งหลงว่าตัวเราไปปรุงแต่งก็จะไม่สามารถพ้นจากทุกข์ได้
ก็คือมันก็ยังหลง
มันจะไปทำให้สิ้นตัวตน
มันก็คือยังหลงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราก็ต้องวาง
เพราะบางทีเห็นมันนิ่งเกินไป
ไม่เป็นไรมันดิ้นเราก็เห็นว่าเป็นสังขารเราก็จะพยายามไปดับเขา ให้เห็นว่ามันเป็นสังขารปล่อยวางไปให้หมด อะไรก็ตามที่มันดิ้นได้กระเพื่อมได้ไหวตัวได้เห็นว่ามันเป็นสังขารเป็นสังขารไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีใครเข้าไปยึดมั่นถือมั่น
บางทีมันเห็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่แน่ใจว่า มันยังยึดอยู่หรือเปล่าอะค่ะหลวงตา
ไอ้ที่คำว่าไม่แน่ใจก็อันนั้นแหละคือสังขาร
มันก็จะไปอย่างนั้นเรื่อยๆถูก
คำที่ว่าไม่แน่ใจอย่างนี้ไม่แน่ใจอีกอย่างนี้ไม่แน่ใจคำไม่แน่ใจนั่นแหละคือสังขาร แล้วให้ดีสังเกตดูนะก็แสดงถึงความที่ว่าในเบื้องหลังลึกในใจเราลึกๆเนี่ยมีตัวเราอยู่ เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นตัวเป็นตนมีตัวตนของเรา มันเลยมีความรู้สึกว่าเราทำอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจเราผิดหรือเปล่าไปงี้ก็เราก็ไม่แน่ใจเราผิดหรือเปล่ามันมีตัวเราตัวเราตัวเราอยู่เบื้องหลังของการประพฤติปฏิบัติเบื้องหลังของชีวิตความเป็นอยู่ เราก็ต้องเห็นเข้าไปลึกเข้าไปอีกว่า ไอ้ที่มันรู้สึกว่าเป็นตัวเราเอ้ยไม่แน่ใจตัวเราผิดหรือเปล่าเอ้ยตัวเราปฏิบัตินี้เราจะไปถึงมันเปล่าเราจะเป็นอย่างนี้เปล่าไอ้เราเรานั้นเห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่ง เห็นว่ามันเป็นสังขารเห็นว่าของปรุงแต่งเป็นสิ่งใดเป็นสังขารสิ่งนั้นไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราก็ปล่อยวางคือก็แม่ก็จะมีความรู้สึกว่ามีเราเป็นเราเป็นเรา ก็ให้เห็นว่าไอ้ความรู้สึกเป็นเราเป็นเราเป็นเรานั่นแหละก็เป็นสังขารเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเรา เข้าใจจริงหรือเปล่านายทวนสิ
มันเหมือนเข้าใจได้ด้วยการฟังอะค่ะหลวงตาแต่มันจะยังไม่เข้าถึงใจ ยังไม่ มันเข้าใจด้วยการฟังอะค่ะหลวงตา มันยังไม่เข้าใจถึงใจอะค่ะ
มันเข้าใจถึงใจไม่ได้เหรอ เมื่อใจสงบแล้วมันนั่นก็เป็นใจที่ไม่มันก็ เป็นใจที่ไม่ปรุงแต่งแล้วมันก็เห็นว่าสังขารปรุงแต่งมีความคิดความนึกความตึกความตอมปรุงแต่งในใจ แต่เนี่ย แต่ตอนนี้ใจมันก็มีทั้งความสงบและใจทั้งปรุงแต่ง ในความปรุงแต่งมีใจที่ไม่ปรุงแต่ง อันนั้นมันก็เป็นความจริงขึ้นมาเลยไม่ต้องไปเข้าใจไม่เข้าใจหรอก ในความสงบก็มีอาการของใจอยู่ ไม่ว่าจะมีอาการของใจในลักษณะอย่างไรก็มันก็เป็นสังขารนั้นอาการของใจทุกอย่างเป็นสังขาร มันจะตีตื้นเป็นอาการเหมือนกับอยากจะร้องไห้ขึ้นมาอยากจะ น้ำตาไหลมาอยากจะเป็นอย่างนี้อย่างเป็นอย่างนี้มันก็เป็นสังขารทั้งนั้นแหละ ส่วนใจแท้ๆมันไม่สังขาร เห็นว่าในความสังขารทั้งหมดเนี่ยมันสังขารเกิดดับในความไม่สังขาร ต่อให้มีสังขารอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นมีอาการยังไงก็ตามนะ มันเกิดดับได้สังขารทั้งหมดเกิดดับได้ แต่เหนือกว่าสังขารทั้งหมดมันมีความไม่สังขารคือวิสังขารคือใจที่ไม่อาจสังขารไม่เกิดไม่ดับได้ ความเกิดดับเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับ มันความใจที่มันสงบ เป็นความสงบ แต่ในความสงบก็มีความดิ้นรนความมีความวุ่นวายของจิตที่คิดนึกตอนปรุงแต่ง จิตที่คิดนึกตอนปรุงแต่งก็คิดนึกตอนปรุงแต่งในอยู่ในใจที่สงบนั่นแหละใจที่สงบจากความเคลื่อนไหว มันมีใจที่สงบจากความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ เกิดความเคลื่อนไหวของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันก็เกิดขึ้นทุกขณะปัจจุบันแต่มันเกิดดับอยู่ในท่ามกลางใจที่สงบที่ไม่เคลื่อนไหวสงบจากความเคลื่อนไหว ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจผิดเราไปทำให้จิตที่เคลื่อนไหวทำให้มันสงบ คือใจที่มันสงบจากความเคลื่อนไหวมันเป็นธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว ส่วนจิตที่เคลื่อนไหวก็เป็นธรรมชาติของจิตที่เคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ในท่ามกลางใจที่ไม่เกิดดับมันเป็นธรรมชาติคู่กัน ความเกิดดับมันเกิดดับอยู่ในท่ามกลางใจที่ไม่เกิดดับ ธรรมชาติของความเกิดดับก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติของสังขารย่อมมีการเกิดย่อมมีการดับธรรมชาติของใจหรือจิตเดิมแท้เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างอะไรเลย แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหนใจเนี่ย แต่เรารู้ก็แล้วกันว่าในใจเราเนี่ยมีการเกิดดับอยู่ในใจเราตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าไปทำใจนิ่งๆเฉยๆนะใจมีอาการนิ่งเฉยไม่ได้มันมีแต่ว่าไม่ปรากฏอาการใดๆเลยแต่ทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันปรากฏอยู่ในใจที่ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยแต่มันรู้ได้ว่ามีอะไรปรากฏดับอยู่ในมันและไม่มีใครเข้าไปยึดถือ ไม่มีใครเข้าไปยึดถือสิ่งที่ปรุงแต่งสิ่งที่เกิดดับนั้น ไม่ งงๆเหรอ
มันชอบไม่เห็นความคิดอะค่ะหลวงตา มันชอบแบบ เหมือนกลับไปติดเหมือนเดิมอีกแล้วอะค่ะหลวงตาที่หลวงตาบอกว่ามันจะปุดปุดแต่มันไม่ค่อยเห็นที่มันปุดปุดอะค่ะ
มันก็ตัวเราเนี่ยไปจับความว่าง มันกลับด้านกัน
อืม
มันเอาตัวเราเนี่ยไปดูความว่างเอาตัวเราไปดูความสงบ แต่เราไม่ได้ถามมันทุกขณะปัจจุบันว่าที่มันมีความสงบความว่างเนี่ยความสงบความว่างมันรู้ตัวมันเองได้ไหม
ไม่ได้
ว่าใครเป็นคนมารู้ความสงบความว่าง ใครล่ะรู้ว่ามันสงบมันว่าง ความสงบความว่างเนี่ยมันรู้ตัวมันเองได้หรือเปล่าล่ะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วใครล่ะมาต้องถามใจเราว่าใครล่ะมารู้ความสงบความว่างนั้นน่ะ
ค่ะ
เนี่ยที่เราบอกว่ามันนิ่งมันเฉยอีกแล้วอาจารย์มันนิ่งมันเฉยอีกแล้วต่างๆไอ้ที่มันนิ่งมันเฉยนั่นแหละ
มันเป็นอาการของจิตอะ
มันเป็นอาการของจิตแล้วมันก็รู้ตัวมันเองไม่ได้ว่ามันนิ่งมันเฉย แต่เราเนี่ย
ไปเป็น
ถามใจเราถามผู้รู้ก็จะรู้แล้วว่า ใครเรามารู้ว่าเนี่ยเราเนี่ยนิ่งเฉย
สังขาร
ใครเป็นคนมารู้ล่ะ
สังขาร
ก็คือตัวเรานี่แนะตัวเรามารู้มันนิ่งเฉย
ค่ะ
ก็รู้ตรงตัวเราเนี่ยแน่ไอ้ตัวเราเนี่ยที่มารู้ว่านิ่งเฉยเนี่ยมันไม่นิ่งเฉยแล้วมันพูดอยู่มันพูดอะไรอยู่ในใจ
อืม
แต่เรากลับปฏิบัติผิดด้านคือเราเอาตัวสังขารที่เป็นขันธ์ห้าไปรู้อาการที่นิ่งเฉยแต่แท้จริงอาการที่นิ่งเฉยเนี่ยเป็นขันธ์ห้าเป็นอาการ เราอย่าไปสนใจอาการที่ถูกรู้นั้นเมื่อรู้อาการนั้นแล้วก็ให้ถามว่าใครเป็นผู้รู้อาการนั้น ก็จะรับคำตอบว่าใครเป็นคนรู้ตัวเราเป็นคนรู้ใครจะไปรู้ ว่าเรานิ่งเฉยคนอื่นก็ไม่รู้หรอก เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเรานิ่งเฉยก็รู้ตรงตัวเรานั่นแหละตัวเราเนี่ยพูดไม่หยุด คิดนึกตึกตองปรุงแต่งวิพากษ์วิจารณ์วิจัย ตึกตองพูดกับตัวเองบอกกับตัวเอง อึกอักอึกอักจุกจิกจุกจิกจุกจิกอยู่ในใจนั่นแหละไอ้ตัวเราตัวเราตัวเรานั่นแหละพูดไม่หยุดตัวนั้นน่ะไอ้เห็นตัวนั้นแหละมันไม่นิ่งไม่เฉยอะไรตัวเนี้ยต่อให้นิ่งเฉยว่ายังไงก็ตาม อย่าไปดูตรงอาการนิ่งเฉยอาการว่างที่ถูกรู้ให้มารู้ไอ้ตัวผู้รู้ผู้รู้คือตัวเรานี่แหละผู้รู้มันไม่นิ่งไม่เฉยเลยมันพูดไม่หยุดอะแล้วเราก็สักแต่ว่ารู้ตัวเราที่พูดไม่หยุดสักแต่ว่ารู้อย่าไปดับมันอย่าไปหลงไปกับมันอย่าพยายามไล่ดับมันดับไม่ได้หรอกเป็นอนัตตา ไอ้สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นเราเป็นเราเป็นเราที่พูดไม่หยุดนั่นแหละมันไม่ใช่เป็นตัวเราหรอกไอ้ตัวนั้นเป็นตัวสังขาร เราที่แท้จริงอ่ะ คือใจที่ไม่สังขารนั่นแหละ แต่มันยังไม่ถึงใจที่ไม่สังขารหรอกมันต้องมาเห็นตัวเราซะก่อนแล้วปล่อยวางตัวเราทั้งหมดทุกขณะปัจจุบันมันจะเกี่ยวกับใจที่ไม่สังขาร
ทุกขณะปัจจุบันนะ มันยังไม่ทุกขณะปัจจุบันมันยังขาด
ยังไงเรื่องว่าทุกขณะปัจจุบันครับไม่เข้าใจ
มันชอบเพลินมันชอบ
เพลินเนี่ยก็ต้องถามตัวเราเองเดี๋ยวใครรู้ว่าเราเพลินใครรู้เรานิ่งเราเฉยเราว่างอะไรเนี่ยต้องถามตัวเราเองแล้วก็มารู้ตรงผู้รู้นี่แน่อย่าไปรู้อาการที่ถูกรู้อย่าไป ดูแต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ถูกรู้รู้อะไรให้รู้ตรงผู้รู้นี่แน่รู้ตรงตัวเราผู้รู้นี่แน่ ใครเป็นคนรู้รูปก็เราเป็นคนรู้รูปก็ดูตรงเรานี่แน่ใครเป็นคนรู้เสียงก็เราเป็นคนรู้เสียงก็ดูตรงเรานี่แน่ใครเป็นรู้กลิ่นอ่ะก็เราเป็นคนรู้กลิ่นนั่นเองก็ดูตรงเรานี่แน่ รู้ตรงเรานี่แน่ใครเป็นคนรู้รสล่ะก็เราเป็นคนรู้รสเราก็ดูตรงเรานี่แน่รู้ตรงเรานี่แน่ใครเป็นรู้ว่ารู้หนาวรู้เย็นรู้อ่อนรู้แข็งใครเป็นคนรู้ว่าเนี่ยแอร์มันเย็นเนี่ยก็เราเป็นคนรู้แอร์เย็น ก็รู้ตรงเรานี่แน่ใครเป็นคนรู้ว่าใจสบายไม่สบาย ก็เรานี่แน่ใครเป็นคนรู้รู้สึกว่าอยากร้องไห้อยู่เรื่อยใครเป็นคนรู้ล่ะก็เราเนี่ยเป็นคนรู้ อะไรก็เรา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 ทั้งนั้นแหละไอ้เราเนี่ยคือมันจิตหรือวิญญาณขันธ์มันตัวปรุงแต่งตัวร้ายเลย ไม่ใช่เราหรอกไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงหรอกมันตัวจิตหรือวิญญาณขันธ์เป็นตัวปรุงแต่ง เราก็รู้ตรงนี้รู้ตรงเราเนี่ยมันปรุงแต่งไม่หยุดตัวเราผู้รู้นี่เนี่ยมันแต่งปรุงแต่งไม่หยุดแล้วก็สักแต่ว่ารู้ตัวเราอย่าพยายามไปดับเขาดับไม่ได้หรอกมันปรุงแต่งอะไรก็สักแต่ว่ารู้พูดไม่หลงตามมันไปคือสักแต่ว่ารู้คือว่า มันปรุงยังไงก็ไม่ครับไม่มีใครเข้าไปเสวยไม่มีใครเข้าไปยึดไม่มีใครเข้าไป จับไปกินอาการเหล่านั้น เข้าใจไหมล่ะ แต่หนูเนี่ยปฏิบัติคือ ชีวิตประจำวันเนี่ยหนูรู้แต่สิ่งที่ถูกรู้ไม่ทวนกระแสเข้ามารู้ผู้รู้ไม่ทวนกระแสเข้ามารู้ตัวเราผู้รู้คือจิตวิญญาณขันธ์ คือไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ค่อยได้ฟังมั้งเนี่ยฟังซีดีไอ้หนังสือที่อ่านไปส่งให้ไปไอ้ในไลน์พวกอะไรยังไม่ได้เข้าไปติดตามใช่ไหม
ฟังค่ะหลวงตา
แล้วมันไม่ได้ทวนกระแสเข้าหาผู้รู้เหรอมันทำไมไปหาสิ่งที่ถูกรู้หมดล่ะ
มันเหมือนทำไม่เป็นนะคะ
ทำไม่เป็นทวนกระแสก็หาผู้รู้ คือรู้อะไรอย่าไปหาอย่าไปสนใจสิ่งที่ถูกรู้ทุกขณะปัจจุบันน่ะ รู้รูปก็อย่าไปสนใจ ให้ค่าความสำคัญต่อรูปนั้นแต่คอยสังเกตดูว่าใครเป็นคนรู้รูปก็เราเป็นคนรู้รูป แล้วสังเกตดูเนี่ย สังเกตตัวเราผู้รู้รูปนั้น แล้วมันพูดว่ายังไงกับรูปนั้นรูปนั้นเราพูดว่าในใจยังไงวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยยังไงในรูปนั้น เข้าใจไหมเนี่ย
มันเห็นแต่ตัวผู้รู้อะค่ะหลวงตา
เอากับผู้รู้นั่นแหละก็เห็นผู้รู้นั่นแหละก็ต้องเห็นผู้รู้แล้วพบผู้รู้ที่จะฆ่าผู้รู้แล้วปล่อยวางผู้รู้
มัน
มันต้องเห็นผู้รู้ซะก่อนนะถ้าเราไปเห็นแต่อาการที่ถูกรู้มันจะปล่อยวางผู้รู้ไม่ได้ รูปเป็นสิ่งที่ถูกรู้เสียงเป็นสิ่งที่ถูกรู้กลิ่นเป็นสิ่งที่ถูกรู้โผฏฐัพพะหรืออาการที่มาสิ่งที่มาสัมผัสกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ แล้วก็รสก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้รสชาติต่างๆที่กินเนี่ยก็ไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้แล้วก็ อาการต่างๆเนี่ยสบายกายสบายใจไม่สบายกายไม่สบายใจมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้อย่าไปสนใจให้ค่าความสำคัญกับสิ่งที่ถูกรู้ ให้ดูแต่ผู้รู้ดูแต่ผู้รู้เด้อ ผู้รู้ใครรู้อ่ะมันจะรู้ตรงผู้เรานี่แน่เราเนี่ยมันคนรู้ก็ดูตรงเรานี่แน่เรามันรู้แล้วเราว่าเอาสิ่งเหล่านั้นมาพากมาพูดมาวิจารณ์วิเคราะห์วิจารณ์วิจัย บางทีก็เอามาเขามาติฉินนินทาว่าอะไรในใจอย่างไรอ่ะ มันดูอยู่ในใจของเราเนี่ยสติตั้งที่ใจดูที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจไม่ว่าจะรู้อะไรอย่าไปสนใจให้ค่าความสำคัญสิ่งที่ถูกรู้อย่าเข้าไปยึดถือ อย่ามัวแต่ ส่งจิตออกนอกไปหาสิ่งที่ถูกรู้ ให้รู้แต่ผู้รู้นี่แน่รู้ตรงผู้รู้ใจเราเนี่ยรู้ตัวเราหรือใจจิตหรือวิญญาณขันธ์เนี่ย ซึ่งเป็นผู้รู้มัน จะพูดจะวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยจะตึกจะตอง จะเอาเข้ามาติฉินนินทาว่าร้ายมันจะมาพูดอยู่ในใจเนี่ยพูดไม่หยุดเราตลอดเวลาเนี่ยให้ถ้าเราสติตั้งที่ใจดูที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจมันก็จะรู้ตลอดเวลาเลยว่าในใจเราเนี่ยไปรู้อะไรแล้วมันเอามาพากเอามาพูดเอามาบ่นเอามาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยเอามาตรึกตรองกับเขาว่าอย่างไรกับสิ่งที่ถูกรู้ว่าอย่างไร นี่มันพลาดคือพวกเราเนี่ยมันจะไปสนใจแต่สิ่งที่ถูกรู้ ใช้ชีวิตประจำวันคือไปสนใจแต่สิ่งที่ถูกรู้มันไม่ทวนกระแส เข้ามาหาผู้รู้ ผู้รู้อะไรอ่ะก็เรานี่แน่ไปรู้อะไรแล้วเอามาพากเอามาพูดอยู่ในใจเอารู้อะไรแล้วก็เอามาพากเอาพูดอยู่ในใจ ก็คอยสังเกตดูตรงผู้รู้นี่แน่ เหมือนกับหมาเนี่ยเลี้ยงหมาไว้เนี่ย ที่เลี้ยงหมาขังไว้ในบ้าน พอเปิดประตูบ้านตอนเช้าหมามันจะวิ่งออกไปนอกบ้านแหละ จะวิ่งออกไปฉี่ก็ฉี่นอกบ้านแทนจะฉี่ในบ้านก็ไม่ฉี่มันก็ฉี่วิ่งไปฉี่ในบ้านไปหาอะไรกินนอกบ้านไปคาบอะไรเข้ามา ไปเจออะไรเนี่ยมันก็คาบเข้ามาในบ้าน เราอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราสติตั้งที่ใจดูที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจคือใจเราไม่หนีออกจากบ้านไปใจเราอยู่ในบ้านคืออยู่ในตัวของเราเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าหมาเนี่ยคือจิตเนี่ยมันไปรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่นอกบ้านเนี่ยนอกกายนอกใจเราเนี่ยมันแล้วมันเอาเข้ามากินในใจยังไง มันเอาอะไรเข้ามากินเอาอะไรคาบอะไรเข้ามาในบ้าน เราเนี่ยไม่ถ้าจิตใจของเราเนี่ยอยู่ในบ้านไม่เหม่อเพ้อเพลินส่งจิตออกนอกเราก็จะรู้ตลอดเวลาว่าหมาเนี่ย คือจิตเนี่ยมันไปรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วเนี่ยมันเอาสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยคือ คนที่มันไปได้มาเนี่ยมันจะเอาอะไรเข้ามากินในบ้านบางทีมันก็เอาซากนู้นซากนี่มากินเหม็นเน่าไปเลยในบ้านที่ก็ไปคาบอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลย คาบรองเท้าเขามาคาบนู่นนี่เนาะเอาเข้ามาในบ้านนี่แหละ เราก็ต้องคอยดูคอยว่ามันคอยรู้เท่าทันมันเพราะว่าถ้าใจเราเนี่ยไม่เมื่อเผลอเพลินออกไปนอกบ้านคือตัวเราอยู่ในบ้านคือจิตไอ้สติมีสติอยู่ในบ้านอยู่ ไม่เมื่อเผลอเพลินส่งจิตออกนอกแล้วเนี่ยมันก็จะรู้ตลอดเวลาว่า เนี่ยไม่ว่าจะรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียสีธรรมอารมณ์ในทุกขณะปัจจุบันเนี่ยมันเอามาเข้ามาในบ้านเอามาคิดเอามานึกเอามาตึกมาตองวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยเหมือนหมาเนี่ยมันคาบเอาอะไรเข้ามาในบ้านก็จะรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเจ้าของบ้านอยู่ในบ้าน คือสตินะมันไม่ได้ขาดมันก็จะรู้ตลอดเวลาว่าหมาเนี่ยมันคาบอะไรเข้ามาเราก็มีหน้าที่ต้องรู้เท่าทันมันนั่นแหละ ไม่ทราบจะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ทวนใหม่สิ ฝึกจะไงเราฝึกไงที่ประจำวันตอนนี้เอาทวนใหม่
เริ่มไม่ถูก
เอากลับไปบ้านณขณะนี้เลยปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ณขณะปัจจุบันเนี้ยตาก็มองเห็นหลวงตาอยู่หูก็ได้ยินเสียงหลวงตาอยู่
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าในใจเนี่ยมันพูดว่าอะไรสติตั้งที่ใจดูที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจมันก็จะรู้ตลอดเวลาว่า มันพูดอะไรแข่งกับหลวงตาอยู่ในใจเนี่ย
มันก็จะฟังหลวงตาแล้วมันก็จะพูดคิดวิเคราะห์ตามหลวงตา
อย่างนั้นแหละเราก็สักแต่ว่ารู้มันทุกคิดทุกคิดทุกกิริยาการที่มันแสดงพูดตามวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราก็สักแต่ว่ารู้มันไม่ใช่ว่าไปดับมันหรอกหรือว่าหลงไว้กับมันสักแต่ว่ารู้ไว้แต่ฟังหลวงตาให้รู้เรื่อง
ค่ะ
ตาก็มองหลวงตาอยู่หูก็ฟังหลวงตาให้รู้เรื่องเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะอยู่รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกขณะปัจจุบันว่าทำอะไรอยู่ฟังอะไรอยู่พูดอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ
ต้องทุกขณะปัจจุบันต้องมีสติสัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อมว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่กำลังฟังอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่ต้องมีสติสัมปชัญญะทุกขณะปัจจุบันคือฟังหลวงตาให้รู้เรื่อง
อืม
แต่ขณะที่ฟังหลวงตารู้เรื่องเนี่ยก็จะต้อง
มันก็จะคุยแข่งกับหลวงตา
เห็นว่าจะต้องสังเกตได้ว่าในใจเรามันคุยแข่งอะไรกับหลวงตาอยู่ในใจอ่ะมันพูดอะไรอยู่มันคุยแข่งอะไรกับหลวงตาอยู่
ค่ะ
แต่ก็รู้ไม่ใช่รู้ในใจไม่เชื่อทำอะไรหรอกก็สักแต่ว่ารู้
ค่ะ
สักแต่รู้
ดูตัวที่มันคุยแข่งหลวงตา
สักแต่ว่ารู้แต่หลวงตาฟังหลวงตาพูดให้รู้เรื่องเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
รู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบัน แล้วสังเกตได้ดีว่าในใจเราเนี่ยมันพูดแข่งกับหลวงตาอยู่มันคุยแข่งพูดแข่งกับหลวงตาอยู่ในตัวเองอ่ะพูดกับตัวเองเนี่ยอยู่ในเอ๊ะอย่างนี้เอออย่างนี้เหมือนกันอย่างนั้นอู้อย่างนี้เหมือนกันที่เราฟังมาเลยเอ๊ะไม่เหมือนเอ๊ะทำไมฟังไม่รู้เรื่องเลยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นเอ๊ะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้งงงี้งงงี้งงงี้มันพูดตลอดเวลานั่นแหละไม่มีใครไม่พูดหรอกไม่มีใครสักคนไม่พูดเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้สังเกตเองแหละ
อ๋อ
พอเราสังเกตแล้วมันจะเห็นว่าตัวเราเนี่ยพูดไม่หยุด
ค่ะ
เราก็แค่เห็นแน่ๆเห็นก็แค่เห็นสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นน่ะ เพื่อไม่อะไรเพื่อไม่ให้หลงไปกับเขาแล้วก็ไม่พยายามไปดับเขาก็แค่สักแต่ว่าสักแต่ว่ารู้แค่นั้นแหละ
อืม
เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจค่ะหลวงตาสาธุค่ะ